Skirk top tier ธาตุน้ำแข็งที่แรงที่สุดในตอนนี้ เจ๊ใช้ ulti ได้ง่ายมาก กดใช้ได้ทุกรอบโดยไม่ต้องมานั่งเก็บฟื้นฟู ซึ่งผมจะมาไกด์แนวทาง คอมโบทุกรูปแบบของ Skirk แบบเข้าใจง่ายที่สุด พร้อมวิธีปั้นและการจัดทีม มีเรียงทีมให้ทั้งทีมระดับสูงจนถึงระดับกลาง ที่ไม่มีตัว sup ก็สามารถโหดได้ใน C ศูนย์ โอเค ใครที่หาร้านเติมอยู่ ผมแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลเป็นดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม White Sky Skirk เป็นตัวที่ไม่ใช้พลังงานธาตุนะครับ แต่ใช้หลอดพลังงานที่ชื่อว่า Serpent Subtlety เพราะฉะนั้นดาบที่ให้ค่าฟื้นฟู หรือมีเอฟเฟกต์ฟื้นพลังงานธาตุแล้วก็พวกแฟกฟื้นฟู ตัดทิ้งจากสารระบบได้เลยครับ ไม่ได้ใช้ แต่ดาบที่ให้ค่า เอ ที เค อัตราคีความแรงคีใส่อะไรก็แรงครับ แล้วผมก็จัดความแรงให้หมดแล้วนะ หลังจากนี้ ตัวละคร Skirk จะเล่นได้ดีมากทั้งมอนหมู่และมอนเดียว หรือบอสตัวเดียวนะ เจ๊ก็ตบยับมาแล้ว วิธีเล่นเล่นได้ สอง แบบ ทั้งสาย skill ดี พี เอส ยืนสนาม และสาย ulti ในคลิปนี้ผมมี skill level แปด ulti เวล แปด นะ ต่อไปไปดูความสามารถทั้งหมด และวิธีการเล่นกันได้เลยครับ ตอนนี้ผมจะบอกข้อมูลตามที่เกมให้มา แล้วจะสรุปให้ฟังง่ายๆ หลังจากนี้อีกรอบนะครับ ทุกคนจะได้คอมโบกันแบบสบายๆ โอเค พวกโจมตีปกติ ถ้าไม่เล่นสายกายภาพก็จะไม่ได้ใช้เลย ข้ามมา skill ธาตุมี สอง แบบด้วยกัน กดทีเดียวกับกดค้าง แล้วก็แยกเป็น สอง สายเลย ส่วนการกดทีเดียวจะเป็นสาย ดี พี เอส ยืนสนาม พอกดใช้จะได้ค่า Serpent สี่สิบห้า หน่วย เปลี่ยนเป็นโหมดชุดดำ Seven Fate Flash แบบนี้ โหมดนี้จะเคลือบอาวุธเป็นน้ำแข็งได้นานสุด สิบสองจุดห้า วิ หรือจนกว่าค่า Serpent จะหมดหลอด ถ้าเราไม่ได้ผสมธาตุเก็บรอยแยกจาก passive อันนี้ หลอดนี้จะลดลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย passive ทีหลัง แล้ว skill กดทีเดียวเนี่ยจะมีขอบเขตโจมตีกว้างขึ้น เหมาะกับการตบมอนหมู่ หรือมอนเดี่ยว โจมตีเป็นธาตุได้ ห้า ครั้ง ชาร์จโจมตี damage สาม hit แล้วก็พุ่งลงก็เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะ หลอด Serpent ถ้าเต็มหลอดมี หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ cooldown skill แปด วิ ต่อไปเป็นแบบกดค้าง แล้วการกดค้างจะได้ Serpent สี่สิบห้า หน่วยเท่ากัน วิธีนี้จะเป็นการบินในช่วงเวลาหนึ่ง ไม่สามารถตีหรือทำอะไรได้เลย ถ้าเรากด skill ซ้ำอีกรอบก็จะเป็นการหยุดบิน หยุด skill ลง แล้วการกดค้างหลอด Serpent จะไม่ลดนะครับ ถ้าไม่ได้ไปกด ulti เราก็กดเพื่อสะสมค่า Serpent ได้ แล้วพอเต็มหลอดก็กด ulti ให้แรงที่สุดนั่นเอง ซึ่งทั้งสองแบบนี้กดทีเดียวกับกดค้างจะมีต้านทานอยู่ชะงักให้ด้วย โดนตีไม่กระเด็นแต่ เอช พี ลด มาดูส่วน ultimate ครับ จะมี สอง แบบเหมือนกัน แบบที่ หนึ่ง พอกด skill ทีเดียวเข้าโหมดชุดดำ แล้วถ้าเรากด ulti ตาม แบบนี้ก็คือเป็น ulti พิเศษ จะไม่ใช้ค่า Serpent พอกด ulti แบบนี้ Skirk จะได้เอฟเฟกต์ All Shall Winder เอฟเฟกต์นี้จะอยู่จนกว่าโหมดชุดดำของ skill จะจบ และ ulti นี้จะสามารถดูดซับรอยแยกจาก passive ได้ ช่วงเวลาของเอฟเฟกต์ All Shall Winder เนี่ย ทุก ศูนย์จุดหนึ่ง วิ หลังโจมตีปกติถูกศัตรู ก็จะไปเพิ่มความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีปกติครั้งนี้ด้วย สรุปก็คือ ulti แบบที่หนึ่งเนี่ย มันทำให้ skill กดทีเดียวตีแรงขึ้น แถมเอาไว้ดูดซับรอยแยกมิติเพื่อเก็บค่า Serpent ส่วน ulti แบบที่สอง เริ่มด้วยกด skill ค้างไว้ แล้วต้องมีค่า Serpent ห้าสิบ หน่วย จะได้ ulti ฉีกกระชากมิติ ฟันต่อเนื่องและทำ damage น้ำแข็งวงกว้าง ห้า hit บวก หนึ่ง hit สุดท้าย damage จะแรงตามค่า Serpent ที่มี ใครทำฮิตละ สองแสน บวกได้ แล้วติด cri ทุก hit นั่นแหละครับ damage หลักล้านได้แหละ C ศูนย์ ทำได้นะ ต่อไปมาดู passive ที่เกี่ยวกับรอยแยกมิติที่พูดไปเมื่อกี้ คือให้ตัวในทีมไปทำปฏิกิริยาแช่แข็งนำไฟฟ้า กระจายน้ำแข็ง หรือตกผลึกน้ำแข็ง ก็จะสามารถสร้างรอยแยกมิติใกล้ๆมอนได้ เกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งทุก สองจุดห้า วิ สร้างรอยแยกได้มากสุด สาม อันในพื้นที่ ส่วนวิธีดูดซับรอยแยก หนึ่ง กด skill ทีเดียว และชาร์จตีถูกมอน สอง กด skill ทีเดียว แล้วใช้ ulti พิเศษต่อจากนั้น สาม กด skill ค้าง ซึ่งรอยแยกมิติ หนึ่ง อันจะได้หลอด Serpent มา แปด หน่วย ดูดซับ สาม อันก็ได้ ยี่สิบสี่ หน่วย passive ต่อไปตัวในทีมที่อยู่ใกล้ที่มีประเภทธาตุน้ำหรือโจมตีเป็นธาตุน้ำถูกมอน หรือตัวอื่นๆในทีมที่อยู่ใกล้มีประเภทธาตุน้ำแข็งโจมตีน้ำแข็งถูกมอน Skirk จะได้เอฟเฟกต์ Death Crossing มา หนึ่ง ชั้น ยี่สิบ วินาที ซ้อนทับได้มากสุด สาม ชั้น แต่ละชั้นก็คำนวณเวลาแยกกัน ซึ่งตัวละครแต่ละตัวสามารถทำให้ Skirk ได้เอฟเฟกต์ที่ว่านี้ด้วยวิธีนี้ได้มากสุด หนึ่ง ชั้นเอฟเฟกต์ Death Crossing แต่ละชั้นจะไปทำให้โจมตีปกติในโหมดชุดดำของ skill อะครับ สร้าง damage เป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเดิม แล้วยังทำให้ ulti สร้าง damage เป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเดิม สรุปตีเป็นธาตุน้ำหรือน้ำแข็งใส่มอนนะครับ หนึ่งตัวจะได้ขึ้นหัวมาหนึ่ง stack สองตัวได้สอง stack สามก็ได้สาม ตัวละหนึ่งชั้นไม่รวม Skirk ถ้าอยากได้สามชั้นยังไงก็ต้องจัดทีมแช่แข็งอยู่ดี แต่ถ้ามีน้ำแข็งสามธาตุอื่นหนึ่งอันนี้ยังได้สองชั้นนะ passive ต่อไปตัวในทีมมีประเภทธาตุน้ำและน้ำแข็ง แล้วมีธาตุน้ำน้ำแข็งอย่างน้อยหนึ่งตัว เลเวล skill ธาตุของทั้งทีมจะเพิ่มมาหนึ่งเวล ได้มาง่ายๆเลยครับ เวลหนึ่งนี่ damage ทั้งทีมเพิ่มเยอะเลยนะ ต้องจัดทีมแช่แข็งครับ ถ้าไม่ใช่แช่แข็งจะไม่ได้ passive นี้โอเคต่อไปเป็นการสรุปวิธีเล่นทั้งหมดแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไป Skirk สามารถเล่นได้สองสาย สาย ดี พี เอส ที่ใช้ skill มาตียืนสนาม และสาย ultimate วิธีที่ หนึ่ง สาย ดี พี เอส เปิดสนามมาให้ตัวในทีมเนี่ยไปผสมธาตุถ้าทีมแช่แข็งก็แค่ขึ้นคำว่าแช่แข็งอะครับ กับบอสก็ได้นะ จนเกิดรอยแยกมิติ ตัวอย่างทีม Skirk ฟูรินะเฉินเหอ เอ็ดคอฟเฟีย ผมจะเริ่มจากหลอด Serpent เป็นศูนย์นะครับ เริ่มมาเปิดด้วยฟูรินะ skill ulti เอ็ดคอฟเฟีย skill ulti แล้วก็เฉินเหอ skill ulti จังหวะนี้การแช่แข็งน่าจะทำให้เกิดรอยแยกมิติ สองถึงสาม อันแล้ว ต่อไปก็ให้ Skirk มากด skill แล้วก็ ulti ทันที ดูดซับรอยแยก จะได้หลอด Serpent มาประมาณหนึ่ง จากนั้นตีปกติไปจนกว่าได้รอยแยกมา สองถึงสาม อัน หรือตีประมาณ สิบ ครั้งก็ได้แล้ว แล้วก็ให้กดชาร์จตีหนึ่งที เพื่อเก็บรอยแยก จะได้หลอด Serpent มาหน่อยหนึ่ง จากนั้นก็ตีปกติไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าจะจบ ส่วนตรงนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะคุณผู้ชม บางสถานการณ์มันตีกลับมา แล้วก็ต้องมีการ dash หลบด้วยนะ อาจจะตีได้ สี่ถึงเก้า ฮิตอะไรแบบนั้น สุดท้ายอะแล้วบางสถานการณ์รอยแยกจะมีแค่ สอง อันจำนวนฮิตก็อาจจะน้อยลงไปอีกนะครับ สรุปง่ายๆ ไม่ต้องมานั่งนับการโจมตีอะไรเลยครับ แค่กด skill ธาตุแล้วก็ ulti ทันที แล้วตีไปเรื่อยๆ มาดูหลอด Serpent ตรงเนี้ย ถ้ามันขึ้นรอยแยก สาม อัน ก็กดชาร์จตีไป หนึ่งที แล้วก็ตีปกติไปยาวๆเลยครับทำแบบเนี้ยวน loop ไปจนกว่าหลอด Serpent จะหมด หรือวิธีหนึ่งที่ผมใช้ ถ้าไม่อยากเก็บค่า Serpent ใช่ไหม เปิดมาก็ให้ Skirk เราเนี่ย กด skill ค้างไปก่อนเลยครับ จะได้ค่า Serpent มา สี่สิบห้า หน่วย แล้วก็ให้ไปวน สาม ตัว sup ให้หมด กลับมาที่ Skirk skill ก็จะรีพอดี กด skill แล้วก็ ulti แล้วตีปกติ จนผสมธาตุได้รอยแยกมา สาม อัน แล้วก็ชาร์จตี จากนั้นก็ตีไปยาวๆวน loop แบบนี้เลย ส่วนวิธีที่ สอง ทีมเดิม เปิดสนามมาให้ Skirk กด skill ค้างเอาไว้ เราจะได้หลอด Serpent มาครึ่งหนึ่ง แล้วสลับไปที่ สาม ตัว sup ในทีมให้ไป buff หรือใส่ damage นอกสนามให้หมด สุดท้ายก็ Skirk ออกมากด skill ค้าง หนึ่ง ที และ ulti ทันทีครับ damage ก็จะแรงมาก ห้า ฮิตบวก หนึ่ง ฮิตท้ายเนี่ย แต่พอ ulti จบจะต้องเริ่มรอบใหม่เลยนะ มันจะ reset หมดนะครับ แล้วผมได้ข่าวว่ามีคนเล่นละลายทำ damage ยี่สิบ ล้านคนแรกได้แล้วนะ แต่อันนั้น ซี หก ซึ่งถ้าเป็น ซี สี่ damage ก็จะตัน ยี่สิบ ล้านอยู่แล้วเนาะ ก็เอาไปลอง showcase กันดูนะครับว่า ซี ศูนย์ หรือ C อะไรก็ตามที่เรามี ไม่ก็มีประจำตัวว่าจะได้ damage เท่าไหร่กัน ซึ่งการเล่นทั้งสองแบบสามารถสลับเล่นกันได้ จนกว่าจะจบ Abyss หรือดันนั้นๆได้เลย แต่สาย ulti อ่ะจะดีเฉพาะบางทีม ถ้าเป็นทีมที่มี buff น้อยๆ มีแค่การแช่แข็ง แนะนำให้ไปเล่นสาย ดี พี เอส กด skill ธาตุ ulti แล้วยืนตีจะดีกว่านะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะเอาไปพลิกแพลงกันตามสไตล์ตัวเอง หรือตามสถานการณ์ได้เลยครับ มาดูส่วนการอัพ skill ถ้าใครเล่นสายอะไรก็อัพสายนั้นไปเลยครับ ถ้าใครเล่นสาย skill ยืนตีไปเรื่อยๆ ก็อัพ skill ไปก่อน แต่ถ้าใครเล่นสาย ulti ก็อัพ ulti ไปก่อน สอง อันเนี้ย อันเนี้ยถ้าไม่ได้เล่นกายภาพไม่ต้องอัพเลย โอเคมาต่อที่วิธีปั้นก่อนจะไปจัดทีมกันเลยนะครับ การปั้นก็เหมือนคลิปที่แล้วนี่แหละครับ เน้นที่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แนะนำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สองพัน บวก แต่ถ้าใส่อาวุธ สาม ดาว อาจจะไม่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ได้นะ ส่วนความแรงคิแนะนำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก ถ้าใส่ประจำตัวอาจจะทำถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกได้เลย ส่วนอัตราคิเอาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกไปเลยครับ มาเน้นที่อัตราคิก่อนนะ ถ้าไม่ติดคิก็คือไม่แรงนะ ให้เราเน้นค่านี้ก่อน ส่วนต่อไปเป็นอาวุธแนะนำ อันแรกสุดก็ประจำตัวครับ damage แรงสุดแล้ว ห่างจากประจำตัว ห้า ดาวอื่นๆ หลักหมื่นบวก ถ้าได้ชิ้นนี้มาจะปั้นค่าพลังง่ายขึ้นมาก เพราะอาวุธชิ้นนี้ดีทั้งออฟหลักและออฟรองเลย ส่วนรองลงมาผู้ประจำตัว ห้า ดาว damage จะไม่ค่อยต่างกันแล้วครับ แต่ข้อมูลทางทฤษฎีจะไม่ค่อยตรงกับการ test เท่าไหร่ เพราะมันก็มีหลายปัจจัยออกมาเนาะ แต่ทุกคนไม่ต้องคิดมากครับ damage อาวุธ ห้า ดาว ห่างกันนิดเดียวจริงๆ รองจากประจำตัวเป็นอาวุธของอายากะ แต่ในทฤษฎีจะบอกว่าเป็นชิ้นอื่นใช่ไหม แต่ที่ผม test หรือต่างชาติ test ลองมาเป็นของอายากะครับ damage ห่างกับประจำตัวหลักหมื่นบวก กด skill ulti ตีธรรมดา buff ก็เต็มแล้วมั้ง ต่อไปเป็นประจำตัวชิโอริ แล้วก็ประจำตัวคอลีน ถัดมาจะเป็นประจำตัวเอาไอเทม และประจำตัวอายาโตะกับประจำตัวฟูรินะ สุดท้ายก็เป็นเจด ส่วนต่อมาเป็นดาบ สี่ ดาว ชิ้นแรกที่แรงสุดก็คือคราฟฟอนเทน อาร์ หนึ่ง แรงกว่าดาบกิจกรรม อาร์ ห้า หลักพันถึงหมื่นนิดๆ แล้วดาบกิจกรรมที่ว่านี้ก็คือคาลามิตี้เล่มนี้ครับ ตอนยังไม่ test ผมจะแนะนำดาบนี้ก่อน แต่พอ test ไปแล้ว แนะนำดาบคราฟฟอนเทน ถัดมาก็เป็นดาบอินาซึมะ คาโกซึรุเบะ อิชิน แล้วก็ดาบ บี พี เก่า ขนาด บี พี เก่า อาร์ ห้า ยังเบากว่า สี่ ดาวก่อนหน้านี้เลย นอกนั้นก็ยังมี The Fruit วูฟแฟง แนะนำเท่านี้เนาะ ถ้าไม่มีที่บอกมาเลยเนี่ย ให้ใส่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ อัตราคิหรือความแรงคิ หรือก็คือมาใส่ดาบ สาม ดาวก็ได้ มี สอง ชิ้นแนะนำก็คือ Cool Steel กับ Harbinger of Dawn มาดูส่วน Artifact แนะนำ มี สาม เซตที่ damage ไล่เลี่ยกันอีกแล้ว คือมี สี่ ฟินาลี สี่ Hunter แล้วก็ สี่ น้ำแข็ง แต่ สี่ น้ำแข็งอ่ะจะต้องได้ buff เต็มสูบแบบแช่แข็งไปด้วยนะ ถึงจะดี ในทางทฤษฎี สี่ Hunter กับ สี่ แช่แข็ง อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าฟินาลีด้วยซ้ำ แต่มันนิดเดียว ซึ่ง damage มันห่างกันไม่เยอะจริงๆครับ ไม่ต้องนั่งเถียงกันนะคุณผู้ชม ใส่อะไรก็ได้ สาม เซตเนี่ย นอกนั้นถ้าเป็นเซตผสมก็เอา สาม เซตเนี่ยมาผสมกันเลย ส่วน flask มือใหม่ ไปใส่ Brave Heart หรือพวกที่ให้ค่าโจมตีก็ใส่ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมันมากเนาะ แต่พวกฟื้นฟูไม่ต้องใส่แล้วกัน ตัวอย่างการปั้น ผมก็ทำพลังโจมตีที่ สองพันหนึ่งร้อยสาม นะครับ อัตราคีผมมี เจ็ดสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความแรงคี สองร้อย สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้น อาวุธใส่ Mist Spreader ประจำตัวของอายากะนะครับ artifact ผมใส่ฟินาลีสี่ชิ้น ชิ้นที่สามผมใส่พลังโจมตี ชิ้นที่สี่สามารถใส่พลังโจมตีก็ได้หรือโบนัสน้ำแข็งก็ได้นะครับ ถ้าใครเล่นกับฟูรินะก็สามารถใส่เป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ ชิ้นที่ห้าผมใส่เป็นอัตราคิแต่ถ้าใครใส่อาวุธเป็นอัตราคิตรงนี้เปลี่ยนเป็นความแรงคิได้เลยครับ ต่อไปเป็นแนวทางการจัดทีม ผมจัดระดับทีมเอาไว้แล้วนะครับ มีทีมระดับกลาง ระดับสูงและสูงสุด เงื่อนไขก็คือทีมระดับกลางจะต้องตบบอสโลกพวกนี้ให้เลือดเหลือครึ่งหลอดในการวนครั้งเดียว ส่วนทีมระดับสูงตบบอสโลกให้หายไปเลย หรือเหลือเลือดนิดเดียวในการวนครั้งเดียว แล้วก็ไปตบบอสสัปดาห์ได้ ในการวนประมาณสองครั้งขึ้นไปนิดๆ ส่วนทีมระดับสูงสุด เป็นทีมที่ตบได้หมดให้หายในพริบตา ยันบอสระดับตำนานที่มีเลือดเป็นล้าน ก็วนได้แค่สองรอบนิดๆก็จบ เช่นทีมระดับสูงสุด Skirk ฟูรินะเฉินเหอเอ็ดคอฟเฟียนี่เลยครับ ทีมนี้สามารถเล่นได้ทั้งสองสาย ทั้งสาย skill ดี พี เอส และสาย ulti เลย แต่สาย ulti จะปาดบอสโลกหรือบอสสัปดาห์ทีเดียวหายได้เลยนะ วิธีวน skill หรือ rotation เปิดที่ Skirk skill ค้างเอาไว้ ถ้าหลอด Serpent เป็นศูนย์นะนะ แล้วก็ตามด้วยฟูรินะ skill ulti เอสคอฟเฟียต่อ แล้วก็เฉินเหอ ปิดด้วย Skirk ออกมากด skill ค้างแล้วก็กด ulti ไปได้เลยครับ หรือจะเล่นอีกสายหนึ่งก็ได้นะ ต่อไปเป็นทีมระดับสูงที่ยังสามารถเล่นสาย ulti ได้ แต่ถ้าเล่นสาย ดี พี เอส damage จะแรงมากๆ อย่างเช่นทีม Skirk ฟูรินะเยี่ยนหลานเอ็ดคอฟเฟีย ทีมนี้สาย ulti ก็เปิดด้วย Skirk กด skill ค้าง แล้วก็ตามด้วยฟูรินะ แล้วก็เยี่ยนหลานเอ็ดคอฟเฟีย ปิดด้วย Skirk เหมือนเดิม ส่วนสาย skill ธาตุผมก็จะเปิดที่ Skirk skill ค้างเหมือนเดิม แล้วสามตัว sup ก็เล่นเหมือนกันครับ ปิดด้วย Skirk กด skill ulti และตีปกติไปเรื่อยๆ รอชาร์จตีอีกทีหนึ่งตอนมีรอยแยกครบสามอัน ทีมต่อไป Skirk ฟูรินะซิลลิเอ็ดคอฟเฟียผมจะบอกแค่ตัว sup แล้วกันเนาะ อันนี้จะเปิดฟูรินะซิลลิไปใช้สี่ scroll แล้วก็เอ็ดคอฟเฟียตามด้วย Skirk ต่อไปเป็นทีมที่เหมาะกับสาย ดี พี เอส Skirk ฟูรินะเยี่ยนหลานมิกะ ถ้ามี buff ตีเร็วของมิกะ จะเหมาะกับสาย ดี พี เอส อยู่แล้วนะครับ ดาเลียเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็ให้ Skirk skill ค้างไว้ แล้วก็ฟูรินะ skill ulti เยี่ยนหลาน skill ulti มิกะ skill ulti ปิดด้วย Skirk skill ulti แล้วก็ยืนตีไปเรื่อยๆทำเหมือนเดิม ต่อไปเป็น Skirk ฟูรินะนายน้อยชาลอตอันนี้ยังติดทีมระดับสูงได้ด้วยนะคุณผู้ชม แต่ข้อเสียจะอยู่ที่ชาลอตเราจะต้องเก็บ ulti ให้ดีๆนะ แต่การผสมธาตุไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะถ้าเป็น Skirk สายตีปกติ ก็จะผสมธาตุเองได้นะครับเพราะ Skirk ตีเป็นน้ำแข็งอยู่แล้วใช่ไหมจะมีฟูรินะกับนายน้อยเนี่ยที่เป็นธาตุน้ำพอตีไปเรื่อยๆก็จะได้รอยแยกมิติมาเรื่อยๆครับมาติดอยู่ที่ชาลอตแล้วต้องเก็บ ulti ให้ได้ดีๆนะทีมเนี้ยอันนี้เปิดที่ Skirk skill E ค้างฟูรินะนายน้อยแล้วก็ชาลอตแล้วปิดท้ายอีกทีที่ Skirk เหมือนเดิม ต่อไปจะเป็นทีมที่ไม่ใช้ธาตุน้ำกับน้ำแข็งอย่างเดียวและ Skirk ฟูรินะเฉินเหอซิโรเนนอันนี้จัดอยู่ในทีมระดับสูงนะครับถ้าเล่นสาย ดี พี เอส จะตบบอสโลกในการวนครั้งเดียวเลยแต่ถ้าเล่นสาย ulti ผมจะจัดให้ทีมนี้อยู่ระดับกลางพอตบบอสโลกได้ครึ่งหลอดกว่าเองส่วนการวน skill Skirk skill ค้างไว้ฟูรินะ skill ulti เฉินเหอ skill ulti ซิโรเนน skill ตีให้โดนน้ำแข็งแล้วก็ ulti ปิดด้วย Skirk skill ulti แล้วก็ตีไปยาวๆเหมือนเดิมและต่อไปเป็นทีมระดับกลางที่สามารถแบกสายฟรีแล้วก็คนที่มีตัวน้อยๆได้ถ้าเป็นทีมสายระดับกลางลงไปเล่นสาย ulti อาจจะปาดได้น้อยลงนะครับผมเลยแนะนำเล่นสาย ดี พี เอส จะได้แรงๆนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครชอบสาย ulti ก็ไม่ได้ว่านะสำหรับคนที่มี C ศูนย์ ไม่มีประจำตัวจะปาดได้เบาหน่อยทีมแรก Skirk ฟูรินะนายน้อยมิกะอันนี้ก็ยังมีฟูรินะนะแต่ก็เป็นทีมดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมเปิดด้วยฟูรินะนายน้อยแล้วก็มิกะปิดด้วย Skirk ก็วน skill คล้ายๆกับทีมแรกๆนั่นแหละต่อไปก็จะเป็น Skirk บวกสี่ดาวล้วนสาย ดี พี เอส นะ Skirk นายน้อยดาเลียมิกะอันนี้มีทั้งดาเลียกับมิกะเลยมี buff การโจมตีเร็วนะครับให้ Skirk กด skill ค้างเก็บหลอดแล้วก็ตามด้วยนายน้อย skill ulti มิกะ skill ulti ดาเลีย skill ulti ตอนเอา Skirk ออกมาเนี่ยถ้า combo เร็วไปจะต้องรอ skill รีนิดนึงแล้วก็ให้เจ๊กด skill ulti ได้เลยตีปกติไปเรื่อยๆวน loop เหมือนเดิมทีมนี้รอยแยกมิติอาจจะออกมาช้านิดนึงนะเพราะ Skirk จะเป็นคนตีน้ำแข็งแล้วก็ให้นายน้อยเป็นคนแปะธาตุน้ำไปแล้วจะกดชาร์จตีตอนไหนก็ได้ส่วนต่อไปเป็นทีม Skirk นายน้อยโรซาเลียดาเลียผมให้ Skirk skill ค้างนายน้อย skill ulti ดาเลียแล้วก็โรซาเลียเพราะเจ ulti อยู่ได้แป๊บเดียวไงก็เลยให้เป็นตัวที่สามปิดด้วย Skirk ถัดมันก็เป็น Skirk นายน้อยเคยะดาเลีย ตัวที่เหลือที่สามารถเล่นกับ Skirk ได้ก็เป็นตัวธาตุน้ำหรือน้ำแข็งถ้าเป็นสาย ดี พี เอส อย่างเช่นอายากะเอามากด skill ulti ออกได้นะหรือมูลนีเนี่ยเอามาใส่สมุดมังกรหรือมากด ulti ไม่ก็เป็นฉีฉีเนี่ยอย่าลืมนะครับเล่นได้เหมือนกันเป็นทั้งสาย heal เป็นทั้งการแปะน้ำแข็งมีระเบิดกายภาพจากแฟกด้วยถ้าใส่แฟกนั้นน่ะส่วนทั้งสี่ดาวก็ยังมีพวกธาตุน้ำแข็งน้ำก็คือดิโอนาเลล่าชงยุนบาบาร่าใส่ให้ได้หมดครับไปผสมกันเนาะอย่างตัวแทน buff ของฟูรินะถ้าทีมไหนไม่มีฟูรินะสามารถจับโมนานี่แหละใส่สมุดมังกรสี่ Tenacity นี่แหละครับเอามา buff ได้แล้วให้ไปเป็นตัวที่สามนะครับออกมาแล้วก็ยังมีจีนอีกนะที่ buff ตีเร็วได้ใน ซี สอง เนี่ยมีฮิวมีใส่สี่ลมอะไรแบบนั้นโอเคคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับทีมที่ไม่ใช่การแช่แข็งยังมีอีกเยอะแต่ผมขอไป test ก่อนอาจจะได้ทีมระดับสูงถึงระดับกลางมาเพิ่มก็ได้แล้วการเล่นสาย ulti กด skill ค้างแล้ว ulti ทันทีเนี่ยสามารถไปอยู่ในทีมที่มี ดี พี เอส อยู่แล้วได้ด้วยนะ Skirk จะกลายเป็น damage รองในทีมนั้นข้อเสียที่เห็นเห็นถ้าไม่ใช่ทีมแช่แข็งตัวที่มาเล่นด้วยได้จะต้องเป็นตัว buff เพิ่ม damage โหดๆไม่งั้น damage ของ Skirk จะลดไปเยอะมากนะครับอันนี้ทุกคนก็จะรู้กันก่อนที่ตัวเจ๊จะเข้าแล้วแหละ ส่วนต่อไปเป็นความสามารถของกลุ่มดาว ซี หนึ่ง passive อันเนี้ยจะได้เสริมพลังขึ้น ทุกครั้งที่ดูดซับรอยแยกมิติ หนึ่ง อัน จะเรียกดาบคริสตัลเล่มหนึ่งมาโจมตีมอนที่อยู่ใกล้ สร้าง damage น้ำแข็ง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Skirk ซึ่งความเสียหายจะนับเป็นความเสียหายชาร์จโจมตี มี damage เสริมให้หลังดูดซับรอยแยกนั่นเองครับ ซี สอง หลังจากใช้ skill ธาตุ Skirk จะได้ Serpent เพิ่ม สิบ หน่วย พอใช้ ulti จะเพิ่มเอฟเฟกต์ความเสียหายของ ulti ครั้งนี้ ซึ่งสามารถนับ Serpent เพิ่มเติมด้วยวิธีนี้สูงสุด สิบ หน่วย นอกนั้นพอใช้ ulti พิเศษในโหมดชุดดำภายใน สิบสองจุดห้า วิ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะหายไปเมื่อ Skirk ออกจากโหมดชุดดำ ซี สาม เพิ่มเลเวล ulti ขึ้น สาม ระดับ ซี สี่ passive เนี้ยจะได้เสริมพลังขึ้น เอฟเฟกต์ Death Crossing แต่ละชั้น จะทำให้พลังโจมตีของ Skirk เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซี ห้า เพิ่มเลเวล skill ธาตุขึ้น สาม ระดับ ซี หก ทุกครั้งที่ Skirk ดูดซับรอยแยกมิติ หนึ่ง อัน จะได้เอฟเฟกต์ที่ชื่อ Havoc Server หนึ่ง ชั้น ซึ่งจะสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้เป็นการโจมตีร่วมได้ และก็สามารถลดความเสียหายที่ได้รับในโหมดชุดดำ เอฟเฟกต์นี้อยู่นาน สิบห้า วิ ซ้อนทับได้สูงสุด สาม ชั้น แต่ละชั้นคิดเวลาแยกกัน มาดูเกี่ยวกับเอฟเฟกต์ Havoc Server เนี่ย หนึ่ง พอกด ulti จะใช้เอฟเฟกต์นี้ทั้งหมดที่มีเพื่อโจมตีร่วม แต่ละชั้นของเอฟเฟกต์จะสร้าง damage น้ำแข็ง เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Skirk และนับเป็น damage จาก ulti สอง ถ้าโจมตีปกติในโหมดชุดดำ โจมตีครั้งที่ สาม หรือครั้งที่ ห้า ถูกมอน จะใช้เอฟเฟกต์ที่ว่านั้น หนึ่ง ชั้น เพื่อปล่อยการโจมตีร่วม สาม ครั้ง ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งจะสร้าง damage น้ำแข็ง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และจะนับเป็น damage โจมตีปกติ สาม พอ Skirk ได้รับความเสียหายตอนอยู่ในโหมดชุดดำ จะใช้เอฟเฟกต์นี้ หนึ่ง ชั้น ลด damage ที่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และการโจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้อีก สาม ครั้ง การโจมตีแต่ละครั้งจะสร้าง damage น้ำแข็ง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และจะถูกนับว่าเป็น damage ของชาร์จโจมตี ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับกลุ่มดาว คำถามที่ว่า ซี หนึ่ง หรือประจำตัวดี ผมเชียร์ที่ประจำตัวนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปขึ้นใน ซี สอง อะนะ ส่วน C ที่คุ้มที่สุดไม่รวมสายวานที่จะกด ซี หก อยู่แล้วอ่ะก็คือ ซี สอง นะครับ โหดจัดละ แต่ถ้าไม่มีงบเอาแค่ ซี ศูนย์ พอ แล้วถ้ามีประจำตัวก็จะดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย แต่ไม่มีไม่เป็นไรนะ ผมยังไม่มีเลย ใส่แค่ดาบคราฟฟอนเทนก็โหดมากแล้ว นี่ก็เป็นทั้งหมดที่จะไกด์ในวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย